กินให้หมด ภาษาจีนพูดอย่างไร เรามาดูกันค่ะ
把食物吃完。把食物吃完。
กินอาหารให้หมด
把饭吃完。把饭吃完。
กินข้าวให้หมด
把菜吃完。把菜吃完。
กินกับข้าวให้หมด
把水果吃完。把水果吃完。
กินผลไม้ให้หมด
把盘子里的菜吃完。把盘子里的菜吃完。
กินอาหารในจานให้หมด
吃完吧。吃完吧。
กินให้หมดนะ
吃光吧。吃光吧。
กินให้หมดเลยนะ อย่าลืมฝึกทบทวนกันบ่อยๆนะคะ